ภาวะเป็นที่รักที่ยินดี เป็นหนามในอริยวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งจะพึงเข้าไปสู่ป่า ที่มีหนามมาก คือหนามข้างหน้าของบุรุษนั้นก็มีอยู่ หนามข้างหลังก็มีอยู่ หนามข้างเหนือก็มีอยู่ หนามข้างใต้ก็มีอยู่ หนามข้างล่างก็มีอยู่ หนามข้างบนก็มีอยู่ บุรุษนั้นจะต้องมีสติคอยก้าวไปข้างหน้า มีสติคอยถอยกลับหลัง ด้วยคิดอยู่ว่า หนามอย่ายอกอย่าตำเราเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภาวะเป็นที่รัก ภาวะเป็นที่ยินดีในโลกใดๆ ภิกษุทั้งหลาย ปิยรูปะสาตะรูปนี้เราเรียกว่า หนามในวินัยของพระอริยเจ้าดังนี้แล